เจ้าข่าวเข้าบ่เห็นส่ง เรานอนบ่หลับเป็นห่วงน้องทั้งสาม มันเป็นเพราะแผนการของเจ้านี่แหละให้น้องสาวเราไปเป็นเครื่องมือถ้าเกิดว่าได้รับอันตรายหรือเป็นอย่างไป เจ้าสิรับผิดชอบแบบใดวะฮะแม่น้อง
ไกลบักคักเลยเด้ ไกลแห้ง
องค์ชาย ที่แท้ก็เป็นห่วงน้องสาว
นั่งรถมาแป๊บเดียวเขาหอดเราบอก
องค์ชายเพคะว่าต้องวิตกกังวลไปเลยนะเพคะ
ไกลแห้ง 5 โล
ตอนนี้หม่อมฉันได้เห็นพวกอำมาตย์ไพฑูรย์ หนีตามไปอยู่ในอารักขา
ไปอย่าง
เพื่อรักษาความปลอดภัยขององค์หญิง
ไปใส่
ดี หากเจ้ายืนยันว่าน้องสาวของเราจะปลอดภัยเราก็คอยเบาพระทัยลงคอยสบายใจบ้างแต่เราจะอดทนรออีก3 เดือนเบิ่ง3 เดือนหากผู้หลังสุกัญญาบ่กลับขึ้นมาหรือบ่มีวีแววว่าจะฆ่าบักองค์ชายวันเมืองใด เราสิยก ไปพ้นทหาร ไปยังเมืองสาลีบุตรด้วยตัวของเราเองเลย
โอ้โห โถโถองค์ชาย หม่อมฉันเข้าใจอีหลีนะเพคะ ว่าองค์ชายน่ะ เป็นห่วงน้องสาวที่บ่ได้รับความหม่อมฉันก็เลยเห็นแก้วน้ำนำจัดให้องค์ชายเลย
อ้าวแม่นม เตรียมน้ำจันในองค์ชายแล้วกะเตรียมน้ำท่อมให้ไม่พัชรีน้ำในพะยะค่ะ
มาแต่ใส่อีก
เอาได้องค์ชายดีนะลูกเดี๋ยวแม่จะพาธุระแป๊บ ทูลาเลยค่ะองค์ชาย
นมตามสบาย
ไปลูกพี่
ไปพวกเราโกสลิป
ไม่ยังว่าโกสลิป
ไปนอน
นอน นอนแล้วก็เบ้าอ้างมู มาเฮ็ดงานเราเอาเปรียบกับผู้อื่น นอนสบายใจปานหมาเนาะนอนเอาเงินคนเนี่ย
จำนอนเอาเงินหมาเหรอวะจี
เห็นว่าเจ้าก็บอกไปทั้งคุณ
ไปทางคุณเอามา
เสี่ยวเจ้ามาแหม
ไว้โจรสำราญ ไป
หนาไม่รุนคือกันกับหนาไม่พัชรีเถอะสู
ฝ่ายของรักษา
วางในไรแก้ว
เป็นสาวน้ำบอกน้ำทอง ของมึนเมาเป็นมือสั่น โอ้ยตะการดาวลูก
นี่นำกันลงใส่
ตะการดาวลูกยานเขาเกิด
เราเงียนหน้าเบิ้ง
ยานเขาเกิดตะการดาวลูก
เป็นอย่างแก้ว
ผมฉันต้องแต่ในความเสือเกี่ยวกับไปค่ะ
ตกใจก็ธรรมดาแล้วพวกเคยอยู่ใกล้กันปานนี้
โอ้ยออกมาให้มันแล้วซะแม่
ยาย เจ้าคือพาคอยไปมองเขาองค์ชายแน่เนี่ย ก็ซื้อว่าอย่างบอก อะไรนั่น แล้วซื้อองค์ชายบอก องค์ชายอะไรยังเอ้ย ถ้าซื้ออย่าง แก้วกระบอนบ่มีอย่างมาให้ มีแต่ความในใจ สิไทยต่างต่อองค์พี่ ผัวนางเอ้ย
ว้าย
ซ้อม
พี่
ซ้อมไปซื้อ หาเทียบก็คืออยากเป็นแอนอรดี อยากเป็นบอยศิริชัยกับผัว ผัวนางเอ้ย ย่านหลายเด้
ย่านหยัง
ย่านแต่ไอ้นั่นตี ซื้ออย่างบอก แก้วกระมอนนี่ตังตอยเป็นคนลอยแม่ละบอกคนเอ้ย ผัวนางเอ้ย
ลานางเอ้ยคงเป็นไปบ่ได้
เอาคือว่าสัน
คนผู้นี้ชื่อว่าบอยศิริชัยเมียแล้วมีเมียแล้วตัวละเพิ่น
มีเรากับมาวาดอกมีเรากับมีอีกเลยอยู่ แต่ถ้ามีผู้เดียวก็มีความสุขสนีมีสองสามคนที่มีความสุขสำไหนมา
ลานางเอ้ยเจ้าผู้แก้มเปิ้นเวิน โตกระเทินมาได้พอในวันนี้จังเป็นดีนางเอ้ย
ดี ละล่ะ น้องก็ว่าดีคือกันเด้พี่ ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ฮัลโหล
เดี๋ยวเห็นปากเจ้าเซ็กซี่ มองเห็นปากเจ้าเซ็กซี่
เพคะ
หน้าคือไม่พัชรี หมอลำซิงที่ของใหญ่
ได้อยู่ได้อยู่
ลาเอ้ยแม่นสิใหญ่ปานใด ก็พอซ้ำเมียคอย อ่อนและดีน้อยแต่เฮ็ดดีนางเอ้ย
เสียใจเอ้ย แนวว่าของหน่อย อยบ่มีปล่อยดอกพอดี ของในจังไม่พัสลี สีพา พามีดอกพอเด ลองเบิ่งที ปากสิงขน้องไทย แค่เปิดก็รู้สึกดี
เดี๋ยวสปอนเซอร์กับเขา
กินกันว่าสิเป็นโรคตับว่าเขาจักเสีย กูเมาทุกมือว่าเขากูจักเสีย สีชัยเอ้ย ลองเบิ่งทีที่อาย ของในกายหากซุ่มเสือ มานี่ลามาแม่สิค่ายตะขาบไอ้ลูกค่ายตะขาบนะลูกนะ เบิ่งเด้อนะลูกเบิ่งเลยนะลูกคนหีเขี้ยวนะว่าที่เป็นที่ไหนเบิ่งเลยลูก
ขันเห็นผู้เบาไม่ยิ่งขันมากเบามันจะเป็นจังไงก่อนจะเป็นตื่นเต้นจะเป็นพวกเป็นอายุบ่
มันสิบ่เป็นแต่อยู่ลูกขานี่มันก็สิไม่ได้ยืนข้างกันด้วยลูก
เออ
มันสิตีออกสิละลูก เนี่ยมันสิเป็นจังสิละลูกว่ากับผู้บ่าวผู้แพ้วนี่มันก็สิบ่เป็นแต่อยู่บันได กินทำแม่เฝ้าเฝ้าเฝ้ากินทำแม่ เฝ้ากินทำแม่เฝ้าเฝ้าเฝ้ากินทำแม่ อยากเมียอยู่บ่อยากออกหลอดพี่อยู่บ่ บ่อยากเมียอยู่
บ่เคยย่านจักเทื่อ
บ่เคยอยากเมียบ่
เปียเล้าบ่มีบ่ไม่
อ้าวมาจะเอาเบียร์นะเว้ย อยู่ไถถุงเอาอยู่ไถ เบียร์เรา
ป่า มันนี่มาถูกสูตรอีหลี
มา
โอ้ย
มา
สู้หากันว่าเหมือนโป้งหมดแล้วเนี่ย ป้าไม่ มื่อนี้วันศีลนี่
อายมาเลยปีหนึ่งมาแล้ว
เอาที
สิมาวันศีลเนี่ยสี่กันนักศีลก็ไม่ได้ลูก
แม้กระทั่งขออนุญาตด้วยท่าน
ไปค่ะ
เอาสี่กันวันศีลมันยังมีลูกเนาะ
ลำก่อน ลำทะกอน เร็วๆสิเตย
ลานางเอ้ยให้เจ้าเอาใจใส่ มาชนแก้วไว้ไว้ นี่ที่พูดว่าไม่
จ้า
เดี๋ยวมึงเป็นแต่ของไง
ไง กินเหล้ากับส้นแก้วส้นแก้วกินเหล้ากับส้นแก้วส้นแก้วสีกันแล้วกันหนีไปหนีมา
เดี๋ยวไปหาอยู่หลังเวทีเด้อ ตอนนี้ต้องรักษา อย่าไปยัง
มาแล้วพอไปสินะ
ทั้งซื้อทั้งกินฟรีทั้งเอาของห้างไปขายแม่
เอาลดลงลง หน้าเบา
จ้า
หน้าเบาไปจะชุ่มกันหลายเขาไม่ได้พอกันโดนนะเด้อเธอ
เอาไม่ได้พอหรอกคือพอคือเก่าหลัก
ก็ได้ยินข่าวว่าเมียของไข่มาหาวันไหนตีช่วงนี้
เดือนนี้ว่าไปอยู่ด้วยกัน3 มื้อ
สามมือบ่
เอานี่ดีเจ้าคิดเอาว่าไปสิอดทนสำไหน
เออมันก็เป็นอย่างดอกแม่ป้าก็ยังวางอยู่
เป็นป้าไปยัง
เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งนายเฮียตุ๊กเนี่ย
ข่อยว่ามีผัวข่อยมีแต่ลูก
เฮียตุ๊กสิลูกเจ้า
เออลูกข่อย
เดี๋ยวเจอกันหลังงาน
เจอกันเลย
สอดแก้งเขาเลย
เจอกันเลยเพื่อน
ผมมือสดๆในไม้พัชรีเนี่ย ที่ลานกระจายไปไม่ใจกระลอยแล้วมันยามเด้ พี่น้องเอ๋ยหยิบน้ำจานเลยขึ้นมาดี